เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ก็กลับมากับ AVA เซิร์ฟเกาหลีอีกครั้งหนึ่งและที่ผมรู้สึก hype มากเป็นวันนี้เป็นพิเศษเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีปืนที่ผมอยากให้มันเข้ามานานแล้วนั่นคือปืน Honey Badger นั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่าเป็น Mark สิบแปด Full Custom นะครับผมแต่โมเดลปืนเนี่ยดันเป็น Mark สิบแปดซะได้นะครับผม โอเคเราผมก็เติมแบบจัดเต็มเลยอะสามสามหมื่นวอน ทุ่มทุกปืนนี้เลยนะครับผมมา จัดก่อนเลยสิบกล่องนะครับผมจากถ้าซื้อสิบกล่องเนี่ยจะลดจาก สองหมื่น เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาจัดเลยครับ ไหนดูสิจะเป็นยังไง ขอรอสักครู่นะครับผมมันกำลังคำนวณผล มา เริ่มครับ ตัวแดง สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตัวแดงหนึ่ง ตัวแดงห้า ตัวแดงอ๋อไม่ใช่ขออภัยครับ ห้าพันห้าร้อย เจ็ดพันเก้า โอ้มีวันเราจะเจ๊งแฮะห้าตัวแดง หนึ่งตัวแดงและสุดท้ายว้า ไม่ง้อครับเรามีอีกหมื่นหนึ่งครับ ทุ่มต่อ เขาแต่แต่ที่แย่อย่างหนึ่งเนี่ยมันเอ่อคือ มันไม่มีขายในช็อปด้วยไงเออเราก็ต้องมาสร้างสุ่มตรงนี้นะครับนะ อ่ายังไม่แถมอยู่ มา เก้าหมื่นเอ้ยเก้าพันแปดร้อย สี่พันสาม หนึ่งตัวแดง ห้าตัวแดง โอ้ไม่ได้ครับผมเจ๊งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย มาไม่เข็ดไงจัดอีกรอบนึงไง อืม
แม่
เดี๋ยวรอให้ cash มัน refresh ก่อนมันขึ้น cash มันขึ้นสู่อ่ะมาละ อ่ะทุ่มอีกรอบ Fortune Star Fortune ตรง Fortune Star ช่างหัวแม่งอะกูจะจัดปืนนี้โอเคเดี๋ยวมาห้าม
เออ
มาจัดต่อสิบกล่องอือตอนนี้ก็รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบห้ากล่องละ มา สี่พันสามร้อยวอนเอ้ยยูโรเก้าพันแปดยูโร สี่พันแปด สี่พันแปด หนึ่งตัวแดงสี่พันแปด เจ็ดพันเก้า สี่พันสาม ก็คิดว่ากล่องสุดท้ายจะได้ไหม หรือกล่องสุดท้ายเนี่ย
อืมก็ขอให้ได้ท่าน
อืมไม่ได้ ก็จะจัดได้อีกสองกล่อง
อืม
อ๋อสักครู่มันคูลดาว อือฮึ กับอีกลูกนึงอ่ะสองลูกสุดท้าย มันมันสุ่มด้วยตั๋วแดงไม่ได้ไงมันต้องเงินวอนอย่างเดียวอ่ะ มา โอ้สองหมื่นห้าพันแปดร้อยและ สามหมื่นหนึ่งพันโอเคครับผมก็สรุปนะครับผมว่าโอกาสเนี่ยได้ยากกว่า เอ เอ็กซ์ สามสิบแปด พอสมควรเลย ไม่ใช่พอสมควรนะแม่งเยอะมากอะ่ะ
ไม่ได้ได้ยากกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยากกว่าท่าน ท่านดวงไม่ดี
เออมันไม่
มันมันเลทเท่ากัน
บุญหมดแล้วไง <laughs> บุญหมดแล้ว และที่ร้ายยิ่งกว่าคือมันไม่มีใน shop ด้วย เออ ถ้าสังเกตเนี่ย ตอนเนี้ยไอตัว เอ เอ็กซ์ สามสิบแปด มันเอาออกจาก shop ไปแล้ว แล้วตัว Honey Badger เนี่ยมันไม่มีด้วย เออ นั่นแหละปัญหาคือเราต้องมาตั้งสุ่มอย่างเดียวเนี่ย เนี่ย เอ เอ็กซ์ สามสิบแปด ปกติมันขาย สี่ร้อยห้าสิบ ตัวแดงไง แต่ในนี้ไม่มีละ ก็เท่ากับว่าผมกับคุณเจเนี่ยมีแต่จิ้นไม่น่ามีละ อดได้ละ มันเหมือนเป็นปืน limited อะไรอย่างนั้นเลยเนาะว่าไหม
ก็ก็ อยากได้ก็ต้องลง arena ท่าน
อ๋อสุ่มสุ่ม arena อย่างเดียวใช่
ต้องสุ่ม ใน arena
เออซึ่ง arena มันก็ยากนะ
เอ้ยไปเช็คใน Quick Match ให้หน่อยดิว่า arena นี่รางวัลเป็นอะไรมั่ง
อ่า arena ตอนนี้ เออแป๊บนึงอ้าว มันปรับหน้าจอใหม่ว่ะ ตอนนี้
ใช่ใช่ปรับ Quick Match ใหม่
ไม่เห็นมีรางวัลบอกเลยอะ ไม่มีรางวัลบอก
มีดิอยู่ในหมวดอ่ะไม่มีเหรอ
ตารางไม่มีบอกแล้ว ไม่มีบอกแล้ว อ๋อ มาแล้ว มาแล้วอ๋อตอนนี้ก็เปลี่ยนจาก
อืม
เอ ส สามสิบแปด เป็นไอ้นี่แล้ว มาสิบแปด Full Custom แทนแล้ว
อ๋อโอเค
อือฮึโอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนจริงๆละ อ่ะ เจ๊งละ หมดตัวละ ล้มละลายถังแตกเรียบร้อย สำหรับวันนี้ลาก่อน
อ่า
บ๊ายบายครับ